เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมวันนี้ก็พามาเกี่ยวข้าวโพดหน่อยละกันนะครับวันนี้มากับทีมงานด้วยนะครับผมเล่นกันหลายคันเลยนะฮะก็จะมีเจ้าช้างไวไฟนะครับผมอันนี้เป็นปากเกี่ยวข้าวโพดนะครับแล้วก็อันนี้เป็นรถเกี่ยววรพจน์การช่างนะครับส่วนเราก็จะขับเจ้าสมบุญพัฒนาตู้แอร์นะครับผมอันนี้เป็นรถนป๊อป สาม ดี นะครับอ่านี่เลยแล้วก็ปากเกี่ยวแบบโคตรไฮเทคอะครับทุกคนนี่ <laughs> โอ้โคตรเท่นะฮะเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเกี่ยวประมาณ ยี่สิบ ไร่นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวเสร็จหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะใช้แค่ รถเกี่ยวนะครับผมรถเทรลเลอร์ไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวเราเดินล้อแท็กไปเลยนะครับอยู่ใกล้ๆนะฮะอยู่ใกล้ๆ
ใช่ครับผมมาพี่
เดี๋ยวเก็บปากเกี่ยวก่อน อ่า
กลับรถกลับรถก่อนกลับรถ
สตาร์ทเครื่องครับสตาร์ทเครื่อง
ไป
โอ้เสียงอย่างลั่นว่ะ ไปแล้วเจ้าช้างไปแล้ว
ดู
ช้างไปแล้ว
ดูพี่ไม้เขาถอย เอาหน้างานก็อยู่ใกล้ๆนะทุกคนนะขับตามทาง
ไปทางไหนครับไปทางไหน นำทางไปเลยครับนำทางไปเลย
ขับตามทางตรงนี้ไปพี่ อ๋อรถเกี่ยวข้าวมาเป็นขบวนเลยทุกคน
ของเราก็จะแบบสบายกว่าเพื่อนหน่อยนะครับผมตู้แอร์นะฮะ สบายกว่าเพื่อนเลย
ใช่พี่ไม้เขา พี่ไม้เขาขี้โกงครับผม
เนี่ย
เฮ้ย
อยู่หลังไอ้นี่ใช่ป่ะเกมหลังไล่อันนี้ใช่ไหม
ไป เนี่ยพี่ ไปสุดไร่ตรงนี้เดี๋ยวก็ถึงแล้วเนี่ย
โอเคครับ
ผมเอาไปก่อนได้ไหมอ่ะคิดดู
ง่าย ฮะ
อ่ะไปก่อนได้ไหม
อ้าวเดี๋ยว
โอ้จะถึงแล้วปั๊บ
พี่ติดติดกิ่งไม้ป่ะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวตรงนี้นะผม
ไอ้ปาล์มแหลกแน่เลยเนี่ย
เอา เอาผมชนผมชน
แหลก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 
กิ่งไม้อ่ะ
สักครู่ อืมเดี๋ยวตรงนี้ครับผม ไป
เอ๊ะติดอะไรอ่ะ
อ่า ปลาเกียวปลาเกียวติดไอไอตรงนั้นไอที่หอประภาคารตรงนั้นหอตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
โอ้ยตูดยก
เข้าป่าเข้าป่า
ไว้ตูดผมยก ตูดผมมันยกรถหนักหน้าพี่
เอาทำไมอ่ะ
รถหนักหน้ามากเลยพี่พี่ดูตูดรถผมอือ
เอามันเป็นเนินไม่ใช่เหรอ
เอาผมเราถึงแล้วนะทุกคนนะ ใช่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ปาล์มเริ่มก่อนก็ได้ไว้ปาล์มแหลก
ถึงแล้ว พี่ไม้จับรถผมหน่อยเดี๋ยวกลางร่มหน่อยพี่เดี๋ยวกลางร่มหน่อย
เออเขากลัวแดดร้อนนะดิโอ้โห
ไม่พี่เดี๋ยวเผื่อแบบว่าอุบิเหตุฝนตกขึ้นมาแบบนี้ข้าวโพดของลูกค้าเปียกทำไงพี่
อ่าอ่ะพี่จับแล้ว อ๋อ
โอเคเสร็จแล้วฮะ
รถ
พี่ไม้ตก
เอาไว้เอาไว้อ่าจับแล้วจับแล้ว
เอาเรียบร้อยแล้วพี่
โอเค ไอ้ปาล์มแย่มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปาล์มแย่มาแล้ว
ไปปั๊ม
ไอ้ใจร้อนจัด
ไปไปไปก่อนเลย
หลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เขาไปก่อนรถแรง
ครับผมเราเปิด
ไปไปไปก่อนเลยครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตามตูด
แล้วเขาไม่กลาง แล้วเขาไม่กลางอุ้งไงแล้วเขาไม่กลางอุ้งไง
กดตัวเอ็กครับจัน
กดตัวเอ็กกลางอุ้ง
กดตัวเอ็กครับจัน
ไปแล้วครับ
เออ
อ้าว
เออ
ไม่ต้องรอ
ลงนั่นแหละ
ใช่มาดีเลยนิดหน่อย
เริ่มเกี่ยวเลยทีนี้ กดตัวบีเกี่ยวเลยเฮ้ย
กดตัวบีไง
เกี่ยวได้ปะได้ปาล์ม
เดี๋ยว เกี่ยวติดไหมน่ะปากมันยกไม่ใช่เหรอ
เอาเอา
งานเข้าแล้วแหละ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
นี่
เปลี่ยนด่วน
เปลี่ยนเปล่า
มาผมโอ้
นี่ปาล์มปาล์มไม่ซื้อแบบพี่วะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
อืดเลยทุกคนนะ
ปาล์มไม่ซื้อแบบพี่อ่ะ
มาผมเจ้าช้างไปก่อนแล้วนะ
แต่ปาล์มเกี่ยวได้ปะน่ะมันวิ่งไปอ่ะ
ฝากเก็บขี้ฝากฝากเก็บขี้ที่เหลือด้วยนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เกี่ยวข้าวโพดครับผมงานเกี่ยวข้าวโพด
ผมซื้อรถใหม่แป๊บนึงนะ
โอเคครับผมเดี๋ยวปาล์มขับมาเลยนะถ้างั้นนะ
นานๆทีนะทุก
ครับผม ค้างไว้หน่อย
โอ้ดูสมบูรณ์นู่นสมบูรณ์กำลังจะลงนะทุกคนนะ
ลงแล้วตอนนี้กำลังลง รู้สึกว่าเหมือนมันติดว่ะ
มันติดเกินพี่
หนักอะไรสักอย่างนี่แหละดูดิ เหมือนเหมือนมันเกี่ยวไม่ติดว่ะเหมือนมันมันเกี่ยวไม่ได้ว่ะมันหนักอะไรไม่รู้อ่ะ
ครับผม โอ้ หนักที่เกี่ยวข้าวโพดนี่แหละพี่มันโคตรหนักเลยอะ
เออ หนัก หนักที่เกี่ยวนี่แหละพี่ว่านะ ดูดิวิ่งไม่ไปเลย
เออ
ปากเกี่ยวอะไรวะเนี่ยปากเกี่ยวในเว็บ ว่ามันติดว่ารถมันติดอะไรวะ
ไม่ติดเลย
นี่
ผมพี่มันกว้างเกินไปว่ามันจะมีคันนะพี่ เกี่ยวโอ้โหจะวนรอบนึงนะเนี่ย
ของคุณว่าเกมนี้ชิลกับเพื่อนเลยว่ะ
ไม่ทัน
เฮ้ยของเราของเราไม่ติดอ่ะทุกคนของเรามันติดอะไรวะ
ธรรมดาครับผม
เกี่ยวเหมือนเกี่ยวไม่ค่อยไปเลย
มาแล้วเปล่าพี่ รถแรงเครื่องรถไงพี่ แรงเครื่องไหวเปล่าพี่ชาย
เฮ้ยได้อยู่นะแต่แต่มันวิ่งช้ามากเลยอ่ะดูดิ
แล้วทำไมผมเห็นรถพี่หมดเยอะเยอะจังวะ
ใช่พี่
ไอ้ปาล์มพี่ว่าพี่เจอปัญหามันเองแล้วแหละ
รถ ไหวเครื่อง เครื่องไม่ให้ไงพี่รถพี่เครื่องไม่ให้ไม่เหมือนรถผม
โอ้
แต่ผมนี่คัมมินนะพี่เครื่องผมอ่ะ
ครับผมคำอินคำอินเลยนะ
ปาล์มไอ้ปาล์มถอดปากเกี่ยวพี่ไว้ก็ได้ถ้าอีกจะซื้อรถใหม่ ถอดถอดปากเกี่ยวไว้พี่ก็ได้
ครับผม
อะ
พี่ไอ้ตรงด้านหน้าพี่ไม่ไปเลยมีปากเกี่ยว
อะไรนะ
ตรงไปด้านหน้าที่ไอ้ ฝั่ง
ตรงไหนวะ
คนอื่นเขามีปัญหาส่วนเราก็ไปกันเรื่อยๆครับผม
ที่ผมขับมาเมื่อกี้อะพี่อะฝั่งนั้น
นั่นแหละพี่ตัวที่ที่ปามาจอดอะพี่
ตรงไหนอ่ะ
เดินเข้ามาพี่ขับเข้ามา
อ๋อ
ขับเข้ามาพี่ขับเข้ามา
ปากเกี่ยวนี่มันเกี่ยวยากว่ะเหมือนมันไม่เข้ากับรถอ่ะ เกี่ยวไม่ค่อยไป เอาแล้วทำไมมาอยู่นี่วะ
ปามาถอดรถ
ผมขับไปเมื่อกี้
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาถอดไว้ก่อนเกิดปัญหานิดหน่อย
โอ้ติดติดติด
เรา
มาผม รถผมนี่จะรอบหนึ่งอะเนี่ยครึ่งอุ้งแล้วเนี่ย
เอาเอาก่อนเลยครับเอาก่อนเลยเดี๋ยวผมตามไปฮะ
กดแตน
เออ
แต่ก็ลืมกด
ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ได้อยู่
แต่แต่ผมก็ลืมกดนะพี่โคตรแย่เลย
อะไรนะเกมตดเหรอ ทำไมเกมเป็นคนแบบนี้
ไม่ผมลืมกดแต่ ผมลืมกดแต่โอ้โหใจเย็นพี่ชาย
โทปาม อันนี้อันนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อย แต่ก็พอไปได้อยู่ อ่าวิ่งวิ่งช้านิดหน่อยครับ
เดี๋ยวผมเรื่อยๆตอนนี้
พี่ว่าพี่น่าจะรับงานสุดท้ายแล้วแหละเกี่ยวข้าวโพดนี้
เฮ้ย
<laughs> หาย
เกี่ยวไปเกี่ยวข้าวดีกว่านะพาพากันไปเกี่ยวข้าวดีกว่าเชื่อพี่
เออ เกี่ยวข้าวโพดการนี้เสร็จก็พอครับผม
เออ อันนี้เหมายี่สิบไร่ไง
ได้พัก
รอบรอบหน้าไปหาเหมาเกี่ยวข้าวดีกว่า
ใช่พี่ไม่คุ้มเลยอะ
เออข้าวเยอะแยะ
เดี๋ยวยาวๆผมยาวๆผมไม่ออกก็ขอวิ่งยาวๆเลยละกันความเร็วรถพี่กับรถผมก็ไม่ต่างกันนะพี่
ใช่มันวิ่งไม่ค่อยไวมันก็พอๆกันแหละ
ได้แค่นั้นอะ นี่เราก็ จะรอบนึงกันนะทุกคนนะ ดูครับดูดูบางปามกับพี่ไม้วัดที่ตุดกันมาติดๆนะทุกคนนะ
โอ้ดูฝุ่นดิ โอ้โหไปนั่งในรถดีกว่าครับฝุ่นเยอะ มันก็ธรรมดาแหละเนาะมันมีตู้แอร์เนาะก็นั่งเย็น
โอ้โห โอ้ยเบื่อ อยากอยากผมมีตู้แอร์ผมเดี๋ยวเจ้าช้างก็มีตู้แอร์เหมือนกันพี่
ๆไอ้เกมเกมมาถอดตู้แอร์คันนี้ไปใส่ <laughs>
ผมผมจะติดตู้แอร์เจ้าช้างด้วย
อ่าเกี่ยวข้าวโพดครับเกี่ยวข้าวโพด อ่า
ตั้งลำตั้งลำถอย
ตอนหน้าไปเกี่ยวข้าวดีกว่า
อ๋อไม่ ใช่พี่เกี่ยวข้าวดีกว่า แน่นอนที่สุดละ
อันดับแรกเราต้องมาไถป่าข้าวโพดก่อนนะนี่
ไอ ใครมาเกี่ยวอะไรไว้แบบนี้นี่
โอ้ข้าวโพดเม็ดโคตรดี
โอ้ยโอ้ย
เหลืองอ๋อยเลย เหลืองอ๋อยเลยครับเหลืองอ๋อยเลย
ครับผม โอ้ยบางปามมาแล้วทุกคน ฝากเก็บที่ที่เหลือด้วยนะจ๊ะ เสียงเครื่องรถบางปามเหมือนจะลั่นนะทุกคนนะลั่นแบบลั่นเลยอะ เราก็ยิงยาวต่อไปครับผมรถเราเท่าไหร่ละ ห้าสิบเจ็ดแล้วผมห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว เอาผมโอ้ไป
เอ๊ะแป๊บเดียวมันก็ใกล้จะเสร็จแล้วนี่ดูทรงแล้ว แต่ได้ปากเกี่ยวมันอันนี้วะ
น่าจะ ผมไม่รู้นะ น่าจะคนละอุ้งแล้วมั้งพี่ผมว่า
ปากเกี่ยวมันใช้ไม่ได้ มันวิ่งช้าด้วยนะ
ใช่พี่รถวิ่งช้าเลยอะ ครับผม โอ้บางปามเขาก็จี้เรามาติดๆเลยนะทุกคนนะบางปามเขาที่จัดเลยอะ กดแต่กดแต่เล่นนะผมคนที่ว่างๆสามชาติสักหน่อยโชว์สามชาติรถเกี่ยว
เย้ เฮ้ยโคตรช้าเลย ไอ้ปากเกี่ยวสีเขียวมันใช้ได้ปะน่ะ
โอ้
ไม่ได้เอามาลองดูเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่เราต่างคนก็ต่าง
ปากเกี่ยวใหญ่ๆอ่ะ
ต่างคนก็ต่างไม่ได้ลองนะแต่ผมว่าไม่น่าจะไหวกับเครื่องแค่นี้อะพี่ เราใช้กับรถเกี่ยวข้าวใหญ่เปล่าพี่
ไอ้รถเกี่ยวข้าวฝรั่งอะนะ
ใช่ เก็บให้หมดนะจ๊ะบางปาม ไหวเปล่าไหวเปล่า ดูตู้แอร์เขาว่า ข้างหลังเราเลยอะทุกคน
สมมติว่าสมมติว่ามีรังแตนสมมติว่าเจอรังแตนในป่าข้าวโพดนี่เรารอดคนเดียวนะเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหวตู้แอร์ก็ช้าเกิน ผมไม่ผมผมไม่น่าจะรอดด้วยพี่
<laughs>
ตัดลงแล้วไม่น่าจะรอดอยู่ดี
โอเค
ใจเย็นปาล์มอย่าเพิ่งมานะ
สองสองคนนั้นไม่น่าจะรอดนะถ้าเจอรังแตนในนี้
มันจะทิ่มกันนะ โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว
เออเราไม่ได้แบบ
เดี๋ยวป้าเพราะพี่เพราะพี่ใช้เพราะพี่ใช้ตู้แอร์ไงพี่รถเลยช้า
ฝนไม่ตก เอ๊ะไม่เกี่ยวหรอก
พี่ใช้แอร์อยู่
เออมันมันทำให้ฝนตกยังไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่แต่ถ้าฝนตกก็คือเกี่ยวไม่ได้รถไฟปาล์มอะ
ทำไมครับ
ไม่มีที่คุม
อ๋อ เออของพี่ก็ไม่มีที่คุมเหมือนกัน
รถไฟฟ้าไม่มีที่คุม
พี่ก็ไม่มี
เอ้ย ผมรอดอ่ะอ่ะถ้าฝนตกผมรอดแต่คนเดียวอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่พี่จะนั่งดูเกมทำงานไง ไอ้ปาล์มสองคน
โอ้เวอร์ เวอร์จัดอ่ะเขาเขาขี้โกงจัดเลยทุกคน
อ๋อน้าปาล์มเนาะ
ใช่ครับ
เราจะนั่งดูเอาแบบว่านั่งให้กำลังใจไง เออ
เดี๋ยวนะ
โหเกมไม่เข้าใจเลยอะ
คุณจะไปทางไหนเนี่ย
อะไร <laughs> อะไร
ถอยก่อน
อะไรกัน
ปามาทำอะไรไม่รู้พี่
เออ อะไรกันสู
ผมก็ไม่รู้ปามันตั้งลำมันไม่ตั้งลำเกี่ยวให้ดีอ่ะมันเหลือปาล์มอย่าทำแบบนั้นดิ ครับผม
ป้ายี่สิบไร่ ไม่ใช่น้อยๆนะนี่แล้วเราเกี่ยวโอ้โห นี่เขาลงแบบ เรามาถ่ายรูปเฉยอะดูดิ
โอ้ผมเกี่ยวไม่หมด แป๊บนึงนะพี่เมื่อกี้ผมให้บอทขับไปก่อนเลยเดี๋ยวผมเก็บขี้ตัวเองก่อน ผมรถผมก็ใกล้เต็มลำละ
ปัง เอา
เดี๋ยวผมเรื่อยๆเรื่อย
ปาล์มรีบไปอะปาล์ม
ๆก็ผมใกล้เต็มลำมารถพี่เพราะพี่มันเครื่องใหญ่กว่าผมนะพี่
ใช่ ไม่ใช่เต็มแล้วเหรอนะ
ใกล้แล้วพี่นิดเดียวแล้วน่าจะเต็มแล้ว
ของเราอีกเยอะเลย
น่าจะหนึ่งหมื่นอ่ะ
มีแต่ฝุ่นเนาะพี่เนาะ
ใช่แต่ไม่เป็นไรครับเราตู้แอร์นะฮะเราไม่ซีเรียส ฝุ่นไม่เข้าฮะฝุ่นไม่เข้า โอ้ยชนไอ้ปาล์มซะหน่อย
ครับผม อืม
โอ้
ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปปกยาวๆผม เราก็ตามตูดพยายามตามตูดพี่ไม้อยู่นะทุกคนนะ ผมว่าผมไปถึงตรงรถอะตรงรถอยู่ผมว่ารถผมน่าจะเต็มพอดีอะ
พี่เพิ่งได้อ่าครึ่งเดียว
ได้อ่า เอาค้างอีกละโอ้
เฮ้ยจะเสร็จแล้ว
โอเฮฟวินโดว์ อ๋อผมเต็มมาดิ
เอาเต็มแล้วเหรอ
เอาค้าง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 ทุกคน
ไม่ได้ค้าง รถติด
ไม่ไม่รถผมรถผมไม่แหละค้างเพราะผมกด อี เอส ซี ไงที่มันค้างมันชอบค้างเพราะผมไปเปิดการตั้งค่าของมันขออภัยด้วยนะทุกคนนะ มันก็จะค้างหน่อยๆรถผมเต็มแล้วพี่
ไปเลยครับ
เดี๋ยวมาช่วย ครับผม ตอนนี้เรากด อี เอส ซี ทุกครั้งเลยนะทุกคนนะครับผมแหมเราถึงไหมโอเค ลงข้าวโพดลงข้าวโพดก่อน อืมรถเราปล่อยเทข้าวโพดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ย ดูดิข้าวโพดเหลืออีกนิดเดียวเดี๋ยวก็หมดละทุกคนวันนี้หน้างานเสร็จอีกหน้างานหนึ่งแล้วทุกคนนะ ทุกทีไม่เคยเสร็จนะผมใช่ป่ะพี่
แต่เปล่าเสร็จเสร็จปะเนี่ย <laughs> ทำไมมั่นใจแท้
เสร็จโอ้โหเดี๋ยวผมไปอีกเที่ยวเนี่ย
เหลือสองต้นวะ
อ๋อ ครับผม เราเข้าช่วยงานต่อครับผม ทำไมเขาเกี่ยวไม่หมดอ่ะนะทุกคนนะ
ธรรมดาครับเอาไว้ให้
ครับผม
นกกินบ้างครับ
เดี๋ยวให้คนเขามาเกี่ยวเองนะทุกคนนะ ไปเดินหน้าตรงนี้ต่อเลยนะทุกคนนะ โอเคเข้าลานแล้วเข้าลานแล้ว โอ้ยมีแต่ฝุ่นจนแหลกอะทุกคนนะ มีฝุ่นจนแหลกจัดเลยอะพี่
แหลกเหรอของพี่ไม่แหลกนะเกม
เอาผมนิดหน่อยอะ
โอ้ตายแล้ว
พอได้อยู่อะ frame rate ก็ประมาณวิ่งประมาณสามสิบสี่สิบครับผม ไปเลย ไปเลยพี่
เกมเกมเอาล่องพี่เอาล่องพี่ก็ได้แต่พี่เอาล่องนี้
เรายังเก็บปูที่ต่อ ที่เอาร่องไหน
ทำไมรถพี่มันวิ่งไม่แรงเลยวะ
อ๋อ
เกมวิ่งอย่างแซงอ่ะ
ไม่รู้ อ่า ฝากเก็บขี้ที่เหลือด้วยนะครับผมตัดครึ่งไปละ
ทิ้งขี้ไปอีกแล้ว
ครับผม
ทิ้งขี้ไปแล้วดูดิ อะไรวะ
นิดเดียวเองพี่โอ้โห นิดเดียวนิดเดียวผม ครับเดี๋ยวหน้างานเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะทุกคนนะเกี่ยวข้าวโพดนะผม เดี๋ยวเราเมื่อกี้เราตัดครึ่งตรงนั้นละ ตัดอีกสักครึ่งดีไหมนี่ เออ พี่ตัดอีกสักครึ่งไหมพี่
ฮะ
ตัดอีกสักครึ่งไหมพี่ไล่เนี่ย
ตัดครึ่งเลยเหรอ
เมื่อกี้ผมตัดมาแล้ว
ชนกันนั่นนี่
เอา
แอบ
ไม่รู้ละครับผม
<laughs> เอาเลย
อาต่างคนต่างหลบอ่ะ
อ่า
อาต่างคนต่างหลบอ่ะพี่เออ
เข้าป่า
ต่างคนต่างหลบทุกคนนะ
โอ้เพดานวิ่งช้าป่ะ
เออ
ประทันใจอายเลย
ไปกันพี่
วิ่งช้าวิ่งช้า
มาคนละกอเลยพี่ คนละกอเลย ปาล์มเอากอนัดให้หมดนะปาล์ม พี่เอากอนี้เองแล้วกอนัดให้พี่ไม้เลย
โอ้ทำไมพี่ได้กอใหญ่อย่างวะ
ไม่รู้ว่าพี่ตัดแบ่งมาให้แล้ว <laughs> พี่ไม้เขาแบ่งมาให้เราแล้วนะทุกคนนะ
โอ้โหตายแล้ว
จงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีพี่ เออ มีคนเคยกล่าวไว้แบบนี้พี่
เกมดูดิ ต้องข้าวโพดเหลือเต็มไร่เลย <laughs> เกี่ยวแบบไหนวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคแล้วเราจะเสร็จแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวถ้าเราเสร็จก่อนเดี๋ยวเราก็ไปช่วยพี่ไม้ต่อทุกคน โอ้ไม่ต้องก็ได้ละ พี่ไม้คนเดียวก็เหลือเฟือแล้ว
เหลือเต็มไร่เลยต้นข้าวโพด
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปเก็บรายละเอียดเองพี่ โอเค
อ่าสุดท้ายแล้วโอ้ไม่เต็มอุ้มเลยว่ะ
เป็นไม่ได้ได้กี่เปอร์เซ็นต์พี่ไหม
ของพี่ได้ได้ประมาณเจ็ดสิบป่ะวะ
ผมสามสิบเปอร์เซ็นต์เอาของผมผมแบ่งให้เอาไหมพี่เดี๋ยวใส่ตรงอุ้มพี่จะได้นะ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
ได้นะพี่ไอจริงมันได้นะเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดู
ไหนลองใส่ดูดิใส่ใส่ใส่ดู
เราใส่ได้พี่โอ้โห
ได้พี่พี่ไม่มาเทเนี่ยต่อกันเลยนี่สาม
ไม่ลง
มาเท
ไม่ลงเหรอพี่โอ้ทำไม ทำไมถ้าเป็นมุกกี่แมคโครมันจะลงอะพี่
ทำไมอันนี้อันนี้ไม่ลงไง
เอาผม
โอ้โคตรช้า
เอาผม โอเค เราเทสุดเรียบร้อยทุกคน พี่ไม้กำลังมาผมอ้าวหมุน
มาพอดี
ลุมโซมสิบล้อคันเดียวนะทุกคนนะ
โอ้โห นี่ สามคันเลย
เอาเลย
โอ้ได้ครึ่งคันพอดีเลยว่ะ ได้โคตรเยอะ เดี๋ยว
นี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะ เราก็ถ่ายรูปปกต่อสิครับรออะไรล่ะโชว์ความหล่อเท่สักหน่อย วัยรุ่นงานเกี่ยวครับผมเกี่ยวข้าว
อ่าหมดแล้ว
เออพี่ไหมเออเออ
เอาเอาอะไรอะปาล์มเป็นไรอ่ะเอาเอา
เออ
ปาล์มเป็นไรอ่ะเมื่อกี้
ทำอะไรอ่ะ
พังสักพักไอ้ปาล์มหลุดออกจากรถนะคอยดู
มันบั๊กแน่เลย
เออ
คอยดู
ไม่รู้ที่แมปมันไม่หลุด
นั่นเรียบร้อย
ยัง อ่ะพี่เราปิดคลิปไปดีกว่าครับผม
โอเคครับผมก็ถ้าชอบคลิปเกี่ยวกับพวกก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ